คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับอ่ามื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์กับมีข่าวดีมาบอกเด้อครับพี่น้อง เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายอ่ะพระธุดงค์สายป่าเด้อครับผม
ค่ะ
ครับเป็นที่ทราบกันดีเนาะพี่น้องเนาะพระธุดงค์สายป่าครับ
<chuckles> ค่ะ
อ่า
ผู้เก่าหั้นล่ะค่ะ
ครับ ปู่กับเมตตาเด้อครับผมอ่าสรุปเลขให้ครับผมเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงงวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่นี่เด้อครับผมไปอ่ารับชมรับฟังไปฟังเสียงปู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะครับ
เพิ่นได้คืนวันพระเดะเฒ่า
ครับ
ปู่โทรมาบอก
ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์ในเด้อครับผม ปู่ครับ
ครับผม
ลูกหลานอันเก่ามาเชียร์กับนมัสการปู่อาสายปลาเด้อครับผม
เออเจริญพร
ปู่กราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพรนักเชียร์
ค่ะ ปู่ อั่น โทรมาชั่วโมงเร่งด่วนว่าจั่งใดค่ะ ปู่จอดรถแทบบ่ทัน <laughs>
ครับ
โทรไปอยู่ได้มือวัน
ฮะ
โทรไปอยู่มือวัน
โทรไปแสดงว่าเป็นเบอร์ใหม่เดะเนาะเฒ่า
แม่นอาจสิจำบ่ได้เมมไว้
แมนแมนเบอร์นี่ล่ะเบอร์นี่ล่ะ
ครับ
ค่ะ เมมแล้วค่ะปู่บัดนี้
เออเบอร์นี่ล่ะเพราะช่องนั้นเขาเขานำเขากดแจ้งนั้น้
โอ ค่ะ
ก็เลยเก็บเลยหาเบอร์โทรโอ้บ่คิดว่าว่าโอ้มันมีเบอร์โทรอยู่แกงนั้นไงวะ
โอ้ค่ะ
บ่บ่มีอยู่หน้าจอนะ
ค่ะ
ไปพอดีล่ะเพิ่นให้แล้วอยู่นี่ครับอยู่ผลมันมีพุ่มสองพุ่ม
ค่ะ
ครับผม
ปัดว่าเลขตัวเดียวกันอยู่นี่ไหม
อืม
เลขตัวเดียวกัน
แต่ว่าตีถามอยู่คือเก่าเนี่ย
สี่สาม
ตัวเดียวอีกแล้วยังว่าอ้อยคือว่าตีถามอีกคือกันอยู่เนาะ
ค่ะ
แค่มือเจ้าก็ยังเว้าอยู่ได้ว่าเลขทีหนึ่งทีหนึ่ง
อืม
มาปัดว่าทำมาปัดแนวใหญ่หมองนอนเนาะ
ค่ะ
แนวผีมาหาเนาะผี
ครับ
ผีเจ็ดตัวหมดแล้วเจ็ดคนหมดแล้วผีน่ะที่ตายไปแล้ว
ป๊าด
ไม่ยืนคุยกันอยู่เบิดคืนนอนกับบ่ได้นอนมาตันทางเขามันว่า
โอ้ ครับผม
เออก็สิย้ายหนีอยู่ก็เลยว่าให้เพิ่นยกกุดน้อยๆกรรมฐานมาให้ก่อนเลยว่าเดี๋ยวฝาโลงนี่มาปูนอนดอกเลยว่าพอสิให้ได้บุญนำอยู่แม่นอีหลีบ่สิกล้านอนอยู่บ่อยู่ปุ๊บนั่นบ่เพิ่นว่าผีแหม
ค่ะ อืม ค่ะ
เว้ากันอยู่แต่เว้าให้พระอยู่ในวัดฟังพุ่นล่ะจนเขาเจ้าย้านพุ่นล่ะ
ค่ะ
ครับผม
บัดนี้เขาเจ้ายกมาให้แล้วบัดเนี่ยยกกุดนั่นมันมีแต่อันนั้นที่ที่เราบ่มีแนวแอมดอกแล้วฝาโลงมาปูนอนน่ะมาแอมมาหยังนะก็เลยจุดธูปจุดหยังบอกเพิ่นขอกมาบอกได้บัดนี้เอาได้รับบุญบัดนี้ก็เลยว่า
ครับปู่
กันได้บุญแล้วเนี่ยมีหยังสิแลกเปลี่ยนบ่ เพิ่นได้บุญแล้วเพิ่นย่างกลับบ้าน สามคนบอกพี่ที่ใส่ชุดขาวไป
อืม
ไปสาม
สามคน ค่ะ ผู้หญิงผู้ชายค่ะปู่
ใส่ชุดขาวเนี่ยโอ้มันเห็นไกล จ้องย่างนี่ว่ามันสิทำประมาณเจ็ดสิบเมตรพุ่นละ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าจ้องเพิ่นมาที่แรกกันมาเจ็ดคน เพิ่นว่าเพิ่นสิเว้าซื่อๆบ่โอ้ยเว้ามือหนึ่งมือสองก็ได้ก็เจ้ายกมารถบ่ดอกมันเป็นวันพระบ่ได้
มา ค่ะ
บ่ได้บอกเจ้าเขาไหมวันพระ
อืม
ครับปู่
มานอนเลย ก็เลย ว่าเนี่ย ที่ห้าหกเจ็ดมันถือพอดีได้อยู่ที่ ไปสาม เป็นวางใช่ไหม
สี่ไปสาม
ที่สาม
สี่สาม
ผีสามตนนั่นได้แล้วแต่ว่าผีที่ตนนี่รออยู่ ผีที่ตัวน่ะอยู่อยู่เม่นนี่ไหมที่นอนฝาโลงเพิ่นอยู่นี่
ครับ
บัด ฝาโลงนอนอยู่นี่ ที่สามกระแดงจริง
โอ้
โอ้
ๆเล็กเล็กโยมมาเมื่อเช้านี่เต็มรถ เลยที่บอกนั่นเลขที่สามบักแดงจึงครึ่งเลยแล้วว่าเป็น มาเป็นบอกว่าได้ละสามคนเข้าไปบ้านละ ที่ว่าผู้ตายไปเห็นไหมไปชุดขาวยางเขาในบ้านแล้ว
ค่ะ อ
ครับ
เหลืออยู่ที่
ืม
ก็เลยว่าคือที่เข้าใจ ที่สามนะ
สี่สาม
วางที่เลยเออ บอกตัวนี้ละเพิ่นว่านั่นที่แรกว่าอาจารย์ที่ที่ที่หนึ่งมันบ่กะจะกินก็ได้เพิ่นว่าบ่บ่เพิ่นเสียดายเพิ่นว่ายังมื้อเช้า
ไปล่าง
ครับผม
มากันหนึ่งทีสามไม่เหลือเขาเจ้ามาขายให้ผู้เดียวก่อนน่ะ
หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สาม
เออ ก็จะเอามาให้ ผู้เดียวก็หรอ
ค่ะ ชุด
ลอตเตอรี่ที่ซื้อมาก็ ร้อยที่สิบสามใบพอดีครับ
ป๊าด
มันตรงกันทุกอย่างทุกแนวโหดโอ้ปานเพิ่นจับมัดมือไว้น้อยเนาะว่า
ค่ะ
ว่าเออจังซี่ก็ดีคือกันเลยว่า มันมันจัง มีความแม่นนะ
ค่ะ
เลยว่าเลยว่า เอฟ ซี ก็อยากได้ยินเสียงคือว่าล่ะเพิ่น เพิ่นมาเมื่อก่อนเนี่ย
ครับผม
ค่ะ
มาจากมุกดาหารมาหา
ค่ะ
เพิ่นมีพี่น้องทั้งเดียวว่าพระธุดงค์สายป่าเพิ่นอยู่วัดเฮาเด้อล่ะเพิ่นว่าเขาเจ้าเลยเหมารถเหมาหยังมาโอ้สิได้อ้อมผาเอาตัวนี้เลยว่า
ค่ะ
ครับผม
เพิ่นมาหลายมื้อเช้านี่ก็เต็มเลยล่ะ
ค่ะ
มาขอเลขนี่ล่ะได้ว่า ฉันเลขคู่เดียวนี่จะถามว่านี่ตัวใด เน้นๆจังซี่นะแต่เน้นให้แล้วล่ะก็เลยว่าที่ตามนี่ล่ะ
ครับผม
สี่สาม
อืมหลายๆเฮ็ดศาลาสร้างช่วยกันนี่หลังใหม่นี่เรียกว่า
ครับผม สาธุครับ
มันหอแต่ได้มุ่งหนึ่งเลยว่า บอกมาซอยวัดนั่นวัดนี้ไปเรื่อยๆเด้อเดี๋ยวนี้
โอ้
เดี๋ยวนี้ก็มาวัดนี้ก็เบิดไปหกหมื่นแล้วเนี่ย มาได้สามที่มื้อเนี่ย
ครับ
ค่ะ
มาติดกระจกไม่ติดหน้าต่างเดี๋ยวมาเทพท่านให้เพิ่น ลงทุนให้ หกหมื่น
อัน
หนองบัวลำพูนี่เด้
โอ้ครับผมปู่ครับ
อยู่อำเภอเมืองเนี่ยตอนนี้ครับ
ปู่ครับ อันเลขที่ปู่ให้ชุดแรก สี่สี่เจ็ดเก้าสี่เก้าเจ็ดนะครับผม
เก้าเจ็ดน่ะมันว่า ที่ เออ
ยังยังอยู่บ่ปู่
ที่เก้าเจ็ดนั่นกันที่ให้ตัดเลยเนี่ยกันที่เป็นเป็นเลขล่างวางที่เลย
อ๋อ เป็นเลขรางไปเลย
อืม
ครับผม
ให้ตัดตัดว่าเป็นเลขล่างไปเลย
ครับ
เก้าเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งได้เลยแต่ว่าตีสามกับตีหนึ่งเนี่ยให้ว่าเป็นบนแหละตอนนี้
อืม
อ๋อ ครับผม
อืมมันปักหลักไว้แล้วนะ
ครับปู่
ว่าเนี่ยมันมันตีแล้วเป็นหยังคือว่าเลขมันขึ้นบนเพราะว่าได้เว้าอิหยังไปหลายอย่างแล้วไหม
ค่ะ
จึงได้ขอได้หยังเขาเจ้าแล้วความแล้ว
คัน
ครับผม
ว่าเลขเนี่ยบ่บ่ไปกระถือดอกว่ากี่แล้วไหมบัดนี้ภายในเดือนนี้เนี่ยบ่
คันสี่
ครับ
พลาดแต่ว่าลบๆดีๆเอาไปเรื่อยๆก่อนมันบ่เข้าพรรษาง่ายดอกเพิ่นว่า
คันสี่สามมีแต่ปู่เด้อค่ะ ปู่บาดนี้
<laughs>
ไม่ปงปังขึ้นมาเนี่ยอันดับติดอันดับใดบุนี่
สาธุ
สิติดอีหยังเขาอีกวะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็มีมันก็เลขตัวนี้ล่ะมันมั่นใจครับปานนั้น
ครับผม
เอาปู่ย้ำให้พี่น้องอีกจักเที่ยแหน่ค่ะ ปู่บาดนี้ บนค่ะปู่
บนเนี่ยเอาหนึ่งที่สามมาละ
ค่ะ หนึ่งสี่สาม
ครับผมหนึ่งสี่สาม
อืมกันตัดก็ตัดลงมากับตีหนึ่งตีสามเท่านั้นแหละ
ตัดลงมาก็สี่หนึ่งสี่สามเด้อค่ะท่านผู้ชม
ให้ตัด
ครับ
อืม
อ่า ล่าง ล่างล่ะค่ะปู่
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดค่ะท่านผู้ชม ซึ่งหาซื้อบ่ได้แล้ว
อืม
<laughs> ลอตเตอรี่หมดแล้ว
อืม
เก้าเจ็ดปุ๊บเนี่ยบ่อย่าเฝ้ากลับเด้อให้ตีตีเจ็ดนำเท่านั้นแหละ
ค่ะปู่ ข้างล่างบ่ค่ะปู่
เก้า ครับ
แมนมันมีเลข
อืมค่ะ
สามตัวอยู่น้ำกัน
ค่ะ
ตัดลงแบบนั้นเลยแต่ว่าเจ็ดนี่มันยังแล้วเจ็ดมันอยู่หลักหน่วยเลย
สี่เจ็ดเก้าเจ็ด ค่ะ
อืมแต่ว่าเลข
สี่เจ็ดเก้า
เลข เลขบนเนี่ยลอตเตอรี่หกตัวเนี่ยเลขบ่งามงวดเนี่ย
ค่ะ
ครับ
เลขมันบ่งาม
อืม ค่ะ
กันว่าเนี่ยจากร่วมมันก็จะเป็นคือจังบักเลขที่ว่าศูนย์สามสองศูนย์สองสามมันละกับเจ็ดสองเอามาร่วมกันก็ได้ภายในเข้ากันน่ะเบิดทุกตัวน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ปู่ครับ อ่าลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็กราบขอบพระคุณปู่อ่า
ครับ
อ่าธุดงค์สายป่าเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางตัวเลขให้ลูกให้หลานมาย้ำเลขให้แล้วครับผม ครับ
ค่ะ ปู่น้ำเชียกราบนมัสการค่ะปู่
เออเจริญพ
กราบ
ค่ะอยู่ดี
รมีโชคลาภหมานเด้อ
นมัสการครับ
อยู่ดีมีแรงเด้อค่ะปู่
งวดเนี่ย
ครับ
ครับผม
ค่ะ
สาธุครับ
สาธุค่ะปู่
ครับพี่น้องครับกัดอ่าพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมผู้กเมตตามาให้แล้วครับ แนวทางตัวเลขครับแอดมินเก่ามาเชียร์กะอาตามให้เราเด้อครับผมสำหรับเลขโค้งสุดท้ายของอาพระธุดงค์สายป่านี่ครับพี่น้องครับ ครับสำหรับถ่ายคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้องคาถาเงินบ่ขาดมือครับผมเงินไหลกองทองไหลมาสำเร็จจงสำเร็จสาธุสาธุสาธุพี่น้อง เอฟ ซี ของเก่ามาเชียร์ Channel ขอให้พี่ให้น้องสุขุสุขคน ถูกหวยเรื่องเงินกับเก่ามาเชียร์งวดวันที่หนึ่งธันวาคมหกสี่นี่เด้อครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ